เรื่องเล่าขำขำ ฮาฮากวนกวน เรื่องที่สามสิบสาม ตอนนี้ให้ชื่อตอนของเรื่องว่าเดชไอ้ด้วน ที่ทำการศาลสถิตยุติธรรมแห่งหนึ่ง ศาลได้เอ่ยขึ้นว่าว่าไงนายด้วน คุณพยายามที่จะข่มขืนคุณมยุรีใช่ไหม นายด้วนซึ่งเป็นจำเลยก็กล่าวว่าผมเปล่านะครับศาลบอกก็โจทก์เขายื่นฟ้องว่าขณะที่เขาขี่จักรยานจะกลับบ้าน ถูกนายยืนขวางถนนแล้วก็ถีบรถจักรยานเขาล้ม แล้วก็อุ้มตัวเขาเข้าไปในป่าละเมาะข้างทางพยายามที่จะข่มขืน แต่โชคดีนะที่เขาดิ้นหลุดมาได้อะ นายด้วนยอมรับมาสิดีๆนะ โทษหนักแกได้เป็นเบา นายด้วนหน้าซีดเผือกเลยนะครับแล้วก็พูดเสียงเศร้าๆว่าข้าแต่ศาลที่เคารพครับ ท่านลองคิดดูสิครับผมแขนด้วนทั้งสองข้าง จะอุ้มคุณมยุรีได้อย่างไร ศาลหยุดคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็พูดขึ้นว่าเออจริงของนายเนาะ จริงของนายด้วนศาลเห็นด้วยนะจึงมีคำตัดสินให้ยกฟ้อง และตัดสินให้นายด้วนได้ครอบครองคุณมยุรีเป็นภรรยา เชิญนายด้วนพาคุณมยุรีไปได้แล้ว โอ้นายด้วนดีใจมากนะครับถึงกับร้องชัยโยชัยโยกลางศาลเลย หลังจากนั้นก็ใช้จะงอยมือส่วนที่เหลืออุ้มคุณมยุรี ขึ้นบ่ากำลังเดินทางออกจากศาล ศาลเลยพูดขึ้นว่าหยุดก่อนนายด้วน นายด้วนบอกท่านจะให้ผมหยุดทำไมล่ะครับ ศาลบอกศาลเปลี่ยนใจแล้ว ก็ไหนนายบอกว่า นายอุ้มคุณมยุรีไม่ได้ยังไงล่ะ แหมแต่ตอนนี้นะอุ้มเดินตัวปิวเลย ศาลตัดสินใจ ดำเนินคดีนะจำคุกนายข้อหาพยายามข่มขืนสามปี และข้อหาให้การเท็จอีกหนึ่งปี รวมเป็นทั้งหมดสี่ปีเลิกศาล นายด้วนก็ ตะโกนพูดเสียงดังๆขึ้นว่าโอ้ยกรรมของไอ้ด้วนไม่น่าลืมตัวเลยกู